ขอบคุณครับ
นัด เดือนนี้ได้เยอะนะเรา รีบหยิบมาซิ เวลาเป็นเงินเป็นทองนะ ช่วงนี้ขยันทำโอนะ
ขอบคุณค่ะผู้จัดการ คือฉันต้องเอาเงินนี้ไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แม่ฉันนะคะ ผู้จัดการคะ
เร็วสิ อย่าลืมนะ ใครพาเธอเข้ามาทำงานที่นี่ ก่อนดาว เดือนนี้ได้น้อยลงนะ
เอ่อเดือนนี้หนูลาป่วยบ่อยค่ะผู้จัดการ หนูให้พันหนึ่งนะคะ
ดี เป็นเด็กดี จะได้อยู่ด้วยกันนานๆ อ้าว ไม่ยืนมองเลย พนักงานใหม่เหรอ มาทำงานสายแล้วเนี่ย
ไม่สายนะคะ เหลือเวลาอีกตั้งสิบนาที
พนักงานทุกคนที่นี่ ต้องมาทำงานก่อนเวลา ยี่สิบ นาที ถ้าใครมาสายต้องจ่าย ห้าร้อย จ่ายมา
บริษัทมีกฎแบบนี้ด้วยเหรอคะ
กฎของที่นี่ ก็คือฉัน จ่ายมาซะ เด็กใหม่ ไปซื้อกาแฟให้ฉันหน่อยสิ ขอเป็นกาแฟพรีเมียมนะ จะเอาไว้ชงให้บอส
ได้ค่ะ
ดี ใช้ง่ายแบบนี้ดี อ้าวยืนซื่อบื้อทำไมรีบไปซื้อสิ
แล้ว ไหนเงินล่ะคะ
นางเด็กใหม่ ฉันจะบอกอะไรให้นะ กฎของที่นี่คือ ฉันใช้ใครไปซื้ออะไร คนนั้นต้องเป็นคนออก จำไว้ รีบไปรีบมาแหละบอสกำลังจะเข้ามาแล้ว บอสครับ นั่นเด็กใหม่ กล้าได้ยังไงมานั่งเก้าอี้บอส ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้นะมือนี้ อย่ามานั่งมองหน้าอีกลุกเลยผมไม่ลุกอีก
คุณกล้าแตะต้องภรรยาผมเหรอ
เมื่อกี้บอส พูดว่าภรรยาบอสเหรอครับ
ใช่ นี่คือคุณยิ้ม ภรรยาผมเอง
ภรรยา ไม่ใช่เด็กใหม่เหรอครับ ทำไมคุณยิ้มไม่บอกผมตั้งแต่แรกแล้วครับว่าคุณยิ้มเป็นภรรยาบอส
ก็ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยด้วยซ้ำ แล้วคุณก็มาตัดสินจากความคิดของตัวคุณเอง แถมยังมาบอกว่าฉันมาสาย แล้วก็เก็บเงินฉันโดยไม่ชอบธรรม เท่านั้นยังไม่พอนะ ฉันเห็นกับตา ว่าคุณเรียกเก็บเงินจากพนักงานหลายคน ราวกับเป็นเรื่องปกติ นี่ยังไม่นับที่คุณให้ฉันไปซื้อกาแฟ โดยที่คุณไม่ออกค่าใช้จ่ายใดๆด้วยนะ
คุณคอม ผมนึกไม่ถึงจริงๆว่าคุณจะใช้ตำแหน่งหน้าที่ในทางที่ผิด ถึงขั้นรีดไถพนักงาน เพื่อผลประโยชน์ของตัวคุณเอง การใช้อำนาจข่มขู่ รีดไถพนักงาน ไม่เพียงแต่ผิดจริยธรรม แต่ถือเป็นการคอร์รัปชัน เข้าข่ายกระทำผิดกฎหมายอย่างชัดเจน ซึ่งสำหรับผมแล้ว ถือเป็นเรื่องที่รับไม่ได้โดยสิ้นเชิง ดังนั้น ผมขอปลดคุณให้พ้นจากสภาพการเป็นพนักงานของบริษัทผม และผมจะแจ้งความเอาผิดกับคุณ ตามกฎหมายแรงงานและอาญา มาตราสามสามเจ็ด ข่มขู่กรรโชกทรัพย์
บอสครับ ผมขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปนะครับผมผิดไปแล้วผม ผมขอยอมยอมยอมคืนเงินทุกบาททุกสตางค์ให้กับทุกคนเลยนะครับแต่แต่บอสอย่าแจ้งความดำเนินคดีกับผมเลยนะครับ
ทุกการกระทำย่อมมีผลของมัน เมื่อคุณเลือกกระทำแล้ว คุณต้องพร้อมยอมรับกับผลที่ตามมา เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องร้ายแรง ที่ผมไม่สามารถปล่อยผ่านได้จริงๆ ทุกคน ช่วยกันจับตัวคุณคอมไปส่งให้ตำรวจ พร้อมแจ้งความดำเนินคดีกับคุณคอมให้เรียบร้อย
ไปโรงพักเลยชั่วไอ้เลว ไปไป ไป ไป
ในที่ที่ไม่มีความยุติธรรม ทุกคนคือเหยื่อ ถ้าไม่มีใครกล้ายืนขึ้นสู้ มันจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ไม่มีใครเล็กเกินที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่คิด และไม่มีใครใหญ่เกินที่จะหลีกหนีความผิดไปได้
พี่ฟูสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ จะนั่งก่อน เออไทยว่าแต่มาหาพี่ถึงออฟฟิศเนี่ยมีธุระสำคัญอะไรป่ะ
อ่าเดี๋ยวผมขอแนะนำตัวก่อนเลยนะครับพี่ อ่าพี่มอนครับนี่พี่ฟูนะครับเป็นเจ้าของตึกที่พี่อยากจะเช่า พี่ฟูครับนี่พี่ม่อนครับเป็นลูกพี่ลูกน้องของผมเองครับ
สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ
อ่าคืออย่างนี้ครับพี่ฟู คือตึกที่พี่ปล่อยเช่าในคูเมืองเนี่ยพอดีพี่ม่อนเขาสนใจอยากจะเช่านะครับ ไม่รู้ว่าพี่ปล่อยอยู่เท่าไหร่ครับ
ตึกสามชั้นสามคูหาที่อยู่ในคูเมืองใช่ไหม
ใช่ครับ คืออย่างนี้นะพี่ฟูเราก็คนกันเองนะพี่ พี่พอจะลดให้สักหน่อยได้ไหมครับ
อ่าตึกสามชั้นสามคูหาอยู่ในคูเมืองปีละหกแสนมันก็ไม่แพงแล้วนะแต่เห็นแก่ที่เรารู้จักกันมานานอืมพี่ลดให้เหลือห้าแสนแล้วกัน
พี่ม่อนพี่ห้าแสนพี่ว่าไงครับ
พี่ว่าห้าแสนเนี่ยราคามันยังสูงเกินไปอ่ะทุกวันเนี่ยเงินก็ไม่ได้หาง่ายๆด้วย
แต่พี่ม่อน ตึกสามชั้นสามคูหา ที่สำคัญเนี่ยทำเลก็ดีมาก ผมว่าราคามันไม่แพงนะครับ
สองสามปีมาเนี่ยเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีผมทำอะไรก็ขาดทุนพี่ฟู่มีธุรกิจตั้งเยอะแยะผมว่าเงินแค่เนี่ยคนนักแข่งพี่ฟู่ไม่ร่วงหรอกครับพี่ให้ผมสี่แสนเถอะนะ
จริงๆแล้วเนี่ยตึกสามคูหาเนี่ยผมยังผ่อนธนาคารอยู่นะที่ยอมปล่อยห้าแสนเนี่ยก็เพราะว่ารู้จักกับไทยมานานถึงยอมกัดฟันปล่อยราคานี้เอางี้แล้วกันเดี๋ยวพวกคุณสองคนเนี่ยลองคิดดูดีๆก่อนก็ได้อ่ะ
ได้ครับ เดี๋ยวยังไงพวกผมสองคนเนี่ยไปดูตึกอีกรอบแล้วกันนะครับ ขอตัวก่อนนะครับ ไปครับพี่ผม
สวัสดีครับสวัสดีครับเข้ามาเอาไทยนั่งสิ
ครับ
นี่แกทำอะไรอ่ะ
คือตอนผมเด็กเนี่ย บ้านพี่ม่อนเขาก็คอยช่วยเหลือผมมาตลอด ตอนนี้ผมอยากจะตอบแทนเขาบ้างครับ ตึกที่พี่ปล่อยเช่าให้เขาเนี่ย พี่ปล่อยให้เขาปีละสี่แสนได้ไหมพี่ ส่วนอีกหนึ่งแสนเนี่ย เดี๋ยวผมจะเป็นคนออกให้เขาเองครับ
พี่จะเอาเงินแกได้ไงวะค่าเช่าเนี่ยพี่ลดให้ปีละสี่แสนก็ได้พรุ่งนี้แกก็พาเขามาทำสัญญาได้เลย
จริงเหรอครับพี่ ขอบคุณมากเลยนะครับ งั้นผมรีบไปบอกเขาก่อนครับ
ไทย
ครับ
เอาเงินแกไปด้วย
ไอ้ไทย ทำไมผมต้องไปขอบคุณมันด้วยล่ะครับ ตั้งแต่เล็กจนโต ครอบครัวผมก็คอยช่วยเหลือและดูแลมันมาตลอด แล้วทุกวันเนี้ย ผมยังไม่เห็นว่ามันได้ดีอะไรเลย พี่ฟู่เป็นเจ้าของตึกเนี่ย ผมขอบคุณพี่ฟู่เนี่ยถูกแล้วนะครับ เอ่อ เอาเป็นว่าหลังจากนี้เนี่ย ถ้ามีอะไร ผมขอติดต่อพี่ฟู่โดยตรงเลยนะครับ
ทำไมคุณ ดูแตกต่างจากเมื่อวานมากเลยอ่ะ
เอาตรงๆเลยนะพี่ ที่ไอ้ไทยมันพาผมมาเช่าตึกพี่เนี่ย ผมว่า มันคงได้ค่าในหน้าไม่น้อยเลยนะพี่
ค่าในหน้า
ใช่ครับพี่ ค่าในหน้าไง คนอย่างไอ้ไทยเนี่ย ถ้ามันไม่ได้ค่าในหน้าเนี่ย มันคงไม่เสียเวลาพาผมมาหาพี่หรอก
คุณม่อน ผมว่าตึกนี้เนี่ย ผมคงเช่าให้คุณไม่ได้แล้วล่ะ
ทำอะไรครับพี่ฟู่ เอ่อสัญญาผมก็เตรียมมาหมดแล้วนะครับ เหลือแค่เซ็นเองพี่
คุณม่อนครับ คุณรู้ไหม ว่าที่ผ่านมา ทำไมคุณถึงทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ก็เพราะคุณเนี่ย ไม่รู้จักให้เกียรติ และเคารพคนอื่นเลย การทำธุรกิจเนี่ย สิ่งแรกที่คุณต้องเรียนรู้ ก็คือการให้เกียรติ และเคารพคนอื่น การช่วยเหลือคนอื่นเนี่ย มันไม่ใช่หน้าที่ แต่มันคือคุณความดีที่คนคนหนึ่งเขาแสดงออกมา ที่ไทยเขายอมช่วยคุณ ก็เพราะไทยเขาเป็นคนที่รู้จัก ตอบแทนบุญคุณคน ความจริงเนี่ยผมก็ไม่อยากพูดเรื่องนี้หรอกนะ ที่ผมยอมลดค่าเช่าให้คุณเหลือสี่แสนเนี่ย ก็เพราะว่าไทยเนี่ย เขามาขอร้องผม แล้วยอมควักเงินตัวเองออกมาจ่ายหนึ่งแสน แต่ผมอ่ะ ก็ไม่ได้รับเงินนั้นหรอกนะ เพราะผมเห็นว่าไทยเนี่ยเขาเป็นคนดี เป็นคนที่รู้จัก ตอบแทนบุญคุณคน แล้วคุณล่ะ พอได้สัญญา ก็ไม่สนใจเขาเลย แล้วยังมาพูดไม่ดีลับหลังเขาอีก คิดว่าเขาช่วยคุณเนี่ย เพื่อผลประโยชน์ ไทยเขาจะได้ค่าในหน้า หรือว่าไม่ได้ค่าในหน้า เขาก็ได้ช่วยคุณเราไม่ใช่เหรอ มากไปกว่านั้น ไม่เพียงเขาไม่เอาค่าในหน้า แต่เขายอมควักเงินตัวเอง เพื่อให้คุณเนี่ย ได้เช่าตึกนั้น คำโบราณเคยกล่าวเอาไว้ว่า การที่เรามีบุญคุณกับคนอื่นเนี่ย เราไม่ควรที่จะไปทวงบุญคุณ เพราะบุญคุณเนี่ย ยิ่งทวง มันก็ยิ่งไม่มีค่า คุณม่อน คุณจำเอาไว้เลยนะ คนเราเนี่ย มันต้องรู้จักสำนึกบุญคุณ ต้องรู้จักสร้างคุณงามความดี ต้องรู้จักแสดงความกตัญญู อย่าคิดว่าคนอื่นเนี่ย จะเห็นแก่เงิน
ฉันบอกให้ปล่อยยังนังเจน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 เจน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  ดูดิ หน้าตาก็ดี ผิวพรรณก็ดี แต่อ้วนไปหน่อย ดูดิแกนี่ไร้กาจนักนะ จ่ายค่าชดใช้มาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ น้องชายของฉันกินอาหารของแก แล้วอาหารก็เป็นพิษตอนนี้นอนอยู่ที่โรงพยาบาลนู่น เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะคะ ฉันยังไม่ได้รู้จักคุณเลยนะคะ แล้วฉันเอาพิซซ่าไปให้คุณกินตอนไหนอ่ะ ก็เมื่อวานไง เธอเป็นคนเอาพิซซ่าไปวางไว้ข้างหน้าใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม พิซซ่า เฮ้ย ยังไม่ทันกินเลยอ่ะหมดอายุอีกแล้วเหรอเนี่ย แต่ก็เสียดายอ่ะ อืม ไม่กินดีกว่า ไปทิ้งหน้าบ้านก็ได้ พิซซ่า เฮ้ย คนสมัยนี้นี่เป็นอะไรกันไปหมดเนาะ กินทิ้งกินขว้าง ไอ้ขุนน้องรักเอ้ย ลาปากซะแล้ว
นี่ คุณไม่ได้รับอนุญาตแล้ว คุณยังเอาไปกินแถมยังมาเรียกค่าเสียหายฉันอีกนะคะเนี่ย
ใครใช้ให้แกเอาของหมดอายุไปไว้หน้าบ้านล่ะไม่รู้แหละแกเป็นคนเอาไปไว้แกก็ต้องรับผิดชอบ รับผิดชอบ
คุณคะ ใจเย็นๆแล้วก็ตั้งสตินะคะ
ไอ้คุณมาก เรื่องกำไรของแกเนี่ยดูสิต้องไปกินอาหารที่หมดอายุ อาหารก็เป็นพิษอีกแล้วต้องนอนอยู่โรงพยาบาล แก แกต้องชดใช้ให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นอ่ะ ฉันจะไม่ไปไหน จะนั่งอยู่ตรงนี้แหละ
เน่คุณ คุณจะมาทำตัวสเปะสปะในบ้านฉันแบบนี้ไม่ได้นะคะ เพราะยังไง ฉันก็ ไม่ชดใช้ค่าเสียหายให้คุณค่ะ
ได้ ไม่ชดใช้ใช่ไหม ฉันจะโทรแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้เลย ฉันจะให้ตำรวจบังคับให้แกชดใช้ฉันให้ได้ จะเรียกร้องให้แกหมดตัวไปเลย
ไม่ต้องหรอกค่ะ เดี๋ยวฉันโทรให้นะคะ คุณตำรวจเหรอคะ รอสักครู่นะคะ นี่ค่ะ
ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจ คืออย่างนี้นะคะ ค่ะ
ใครเป็นคนโทรแจ้งเหตุครับ
ฉันเองค่ะคุณตำรวจ ก็ผู้หญิงคนนี้ มันทำให้น้องชายฉันเข้าโรงพยาบาลค่ะ แล้วมันก็ไม่รับผิดชอบค่ะ
ฉันเองค่ะคุณตำรวจ เมื่อวานฉันวางกล่องพิซซ่าไว้หน้าบ้านนะคะ พอดีว่า ในนั้นมีกำไลทองที่แฟนฉันให้ น้ำหนักก็สามสิบห้ากรัมค่ะ ราคาก็ประมาณแสนห้าค่ะ แต่ว่า ถูกผู้หญิงคนนี้ขโมยไปค่ะ
อะไรนะ กำไรทอง ไม่มีไม่มีกำไรทองอะไรทั้งนั้นไม่มีนะคะคุณตำรวจ
คุณตำรวจคะ ฉันควรจะทำยังไงดีอะคะกำไลนั้นสำคัญกับฉันมากเลยค่ะ คุณตำรวจต้องหาให้เจอนะคะ
ราคาแสนห้าเนี้ย ไม่ใช่ถูกๆเลยนะครับ
โอ้ ไม่นะคะคุณตำรวจไม่เอานะคะ ไม่ดี พิซซ่านั้นน้องชายฉันก็กินไปหมดแล้ว ไม่มีทองคำอะไรเลยนะไม่มีไม่มีไม่มีเลยสักนิดนิดเดียวก็ไม่มี
งั้นคุณก็ยอมรับแล้วสิคะ ว่าคุณเป็นคนเอากล่องพิซซ่านั้นไป อายุปูนนี้แล้วเนี่ย ยังหน้าด้านขโมยอยู่นะคะ
ตาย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 ขโมยอะไรกัน นั่นเป็นของที่เธอไม่เอาแล้วเธอไปทิ้งไว้หน้าบ้านเองไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวก่อนนะครับ คุณผู้หญิงท่านนี้เอาพิซซ่าวางไว้หน้าบ้าน ส่วนคุณ ก็แอบเอาไปกินโดยพลการ
ก็ฉันนึกว่า เป็นขยะที่เธอไม่เอาแล้วนี่คะ
คุณเพิ่งรู้เหรอคะว่าเป็นขยะ แต่ ที่คุณบุกเข้ามาในบ้านฉันแล้วมาโวยวายว่า ฉันเป็นคนทำให้น้องคุณเข้าโรงพยาบาลเนี่ย มันไม่แฟร์เลยนะคะ
เออก็ฉัน
มีอะไรหรือเปล่าคะ มีตำรวจด้วย คุณซีคะ พอดีเมื่อวานฉันลืมกำไลทองไว้หน้าบ้านนะคะแต่ว่า ผู้หญิงคนนี้ขโมยไปค่ะ ต่อไปเนี่ย ถ้าคุณซีจะสั่งพัสดุหรือว่าสั่งอาหารมาเนี่ย อย่าวางไว้หน้าบ้านเลยนะคะ กลัวว่า จะมีคนบางคนขโมยไปอะค่ะ
ฉันเปล่าเอาซะหน่อย ฉันเปล่านะ โอ้ <laughs> คุณตำรวจคะ <laughs> ฉันว่าฉันน่าจะจำผิดวันนะคะ อันนั้นมันเป็น เรื่องของเมื่อวาน แต่วันนี้ ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ฉันจำผิดวันค่ะ <laughs> คุณตำรวจคะ เรื่องนี้ปล่อยปล่อยมันผ่านไปเถอะนะคะ ฉันขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวค่ะ คุณมีสิทธิ์อะไรมาโวยวายในบ้านฉัน แล้วจะกลับดื้อๆแบบนี้
ฉันก็ไม่ให้คุณจ่ายค่าเสียหายให้ฉันแล้วนี่ คุณยังต้องการอะไรจากฉันอีก นี่จะบอกนะ คุณคิดที่จะปล้นเงินแสนห้าไปจากฉันอีกอะ
แสนห้าคุณไม่ต้องจ่ายหรอกค่ะ แต่ฉันอยากจะให้คุณขอโทษฉัน เดี๋ยวนี้
คุณตำรวจคะ คุณตำรวจดูสิ ผู้หญิงคนนี้ร้ายกาจมากเลย ฉันอายุเยอะกว่าเขา มันยังให้ฉันก้มกราบมันอีก คุณตำรวจคะ คุณตำรวจคะ แบบนี้มันไม่ดีเลยใช่ไหมคะ
ถ้าอย่างนั้นผมก็ต้องขอเชิญพวกคุณทั้งสองคน ไปตกลงกันที่โรงพักนะครับ
เนี่ย พวกคุณสองคนร่วมหัวกันรังแกฉันใช่ไหม ฉันกราบขอโทษแล้วค่ะคุณเจนคนสวย คุณเจนคนสวย สวยที่สุดในปัตตภีเลย ดูสิหุ่นก็ดีดีผิวพรรณก็งามงาม พอใจยังคะคุณเจน ไม่อยู่แล้ว
อ้าว